พิชัยลุยโครงการฟื้นฟูชูใจวัยเก๋า 60 บวก ลดราคาสินค้ากว่า 20,000 รายการ รับนโยบายเติมเงินหมื่นผู้สูงอายุ นายพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่ากระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายใน ได้ร่วมมือกับภาคเอกชนจัดทำโครงการฟื้นฟูชูใจวัยเก๋า 60 บวก ตอบรับนโยบายรัฐบาลในโครงการเติมเงินหมื่นผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป โดยได้ร่วมมือกับผู้ประกอบการทั้งผู้ผลิตผู้จำหน่าย ห้างค้าปลีก ห้างค้าส่ง ห้างท้องถิ่น ร้านสะดวกซื้อ และแพลตฟอร์มออนไลน์กว่า 200 ราย ใน 3 กลุ่มสินค้า ประกอบด้วยกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค กลุ่มบริการ และกลุ่มแพลตฟอร์มออนไลน์ รวมกว่า 20,000 รายการ ลดราคาสูงสุด 86% ระยะเวลา 91 วันเต็ม ระหว่างวันที่ 30 มกราคม จนถึง 30 เมษายน 2568 เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุที่จะนำเงินไปซื้อสินค้า สามารถซื้อสินค้าได้ในราคาถูกลง และเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายและลดค่าครองชีพ และยังช่วยให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศต่อไป
ครับวันนี้กระทรวงพาณิชย์นะครับเราก็รับลูกจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ท่านได้กดปุ่มแจกเงิน10,000 บาทสำหรับผู้สูงอายุ3 ล้านกว่าคนนะครับเราก็มารับลูกว่าเราก็กระทรวงพาณิชย์ก็จะขายสินค้าในราคาถูกนะครับให้กับผู้สูงอายุนะฮะเพื่อที่จะให้ เงิน10,000 บาทของผู้สูงอายุเนี่ยกลายเป็น 12,000 13,000 14,000นะครับเราก็จะได้ดำเนินการ ตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไป 30 มกราถึง 30 เมษายนนะครับ 91 วันนะครับรวมแล้วนอกจากนี้เราก็จะมีการแสดงเหมือนกับจัดขายสินค้านะฮะที่ ชุมชนร่มเกล้านะฮะที่เป็นชุมชนของผู้สูงอายุนะครับในวันที่ 11 ถึง 14 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ ที่จังหวัดลำพูนและจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับเราจะมีการจัดโปรโมชั่นนะครับก็อยากให้ผู้สูงอายุมาใช้จ่ายกันเยอะๆนะครับจะได้ ใช้เงิน10,000 บาทให้มีความสุขที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับอันนี้กระทรวงพาณิชย์เราก็อยากจะยืนยันว่าเราดำเนินการเรื่องนี้จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ ลดการใช้จ่ายได้ประมาณ10,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้ประมาณ 30,000 ล้านบาทครับอันนี้คือสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์เราพยายามทำทุกวิถีทางนะครับให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเหมือนที่ผมบอกนะฮะตอนนี้ผมขอยืนยันนะครับเศรษฐกิจไทยโดยภาพรวมเนี่ยกำลังไปได้ดีมากผมยืนยันนะครับเพราะว่าเราจะดูว่าการลงทุนเพิ่มเป็น 1.13 ล้านล้านนะฮะแล้วก็การส่งออกก็ได้ 5.4% เนี่ยถ้าเกิดเรามีการบริโภคเพิ่มขึ้นการแก้ปัญหาหนี้หรือหนี้ครัวเรือนลดลงได้เมื่อไหร่เศรษฐกิจใจเราจะพุ่งเลยผมขอยืนยันนะครับแนวโน้มแนวเศรษฐกิจเราเนี่ยไปได้ดีแน่นอนท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็กังวลแล้วก็ท่านก็อยากจะสนับสนุนทุกทางนะครับเพื่อให้ประชาชนมีกำลังจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับเพื่อ กระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับ นอกจากนี้แล้วเหมือนที่ทาง ในแง่ของภาคเองเราก็อยากเข้ามาดูโครงสร้างราคาสินค้าทั้งหมดนะครับ ว่าสินค้าอันไหนที่แพงเกินไปคิดราคาโขกประชาชนเกินไป เราก็จะลดราคาพยายามเข้าไปดูโครงสร้างราคานะครับ เรามีสินค้าควบคุมแล้ว 57 รายการนะครับ เราก็จะเพิ่มสินค้าควบคุมก็คือ เครื่องดูดฝุ่นกับเครื่องกรองอากาศนะครับสองอันนี้ก็จะดำเนินการในการเข้าไปสู่ในเครื่องการควบคุม ในสินค้าควบคุมด้วยนะครับ นอกจากนี้สินค้าอื่นๆ เราจะเข้าไปดูโครงสร้างต้นทุนนะครับ ถ้าอันไหนไม่เหมาะสมเราก็จะเข้าไปขอความร่วมมือในการให้เขาลดราคา หรือถ้าเกิดว่าไม่เชื่อกันก็อาจจะต้องดำเนินคดีกันเพื่อให้ราคาสินค้าลดลง ประชาชนจะได้มีความสุขครับ ช่วงนี้ เรากำลังไปได้ดีนะครับ ประชาชนต้องกลับมามีความสุขให้ได้นะครับ นี่คือแนวโน้ม และวิธีแนวทางของพนักงานนายกรัฐมนตรีที่มอบให้กระทรวงพาณิชย์มาดำเนินการเรื่องนี้ครับ